สบายดีทุกคน้มน,นี่สวีพาเกาหลีก็ใจมาเลาะตลาดลาวอกซ์ซีเมน,นี้จะพากันเฮ็ดซีสวนเนาะมาเฮ็ดซีสวนก็เลยมาพาเกาหลีมาเลาะตลาดครั้งแรกเป็นครั้งทาอิดของเพื่นที่เพิ่นมาลาวแเลยเพิ่นมาเลาะตลาดเนาะอ่าพากันเลาะไ้าไพากันไปนเลนเป่นเล่นแล้วอยากกินซีสวนก็เลยพากันออกมาตลาด ตอนนี้กำลังตรราคาหรือว่าบุามเมบนตรราคาแล้วค่ะกันเพื่อเอาสองอยางเอาเส้นสีส่วนกำัำเ,เหตุเนาะและไล่เงินวุฒิก็เลยพากันหัวคนกันตอนนี้ได้เิตกับเิ้นร้อนอยาไปวันนี้โซกผัก ก็หาผักเนาะอ่าผู้บบาเกหลีเป็่นบัวหูเห็นเราได้เป็นกับเป็นั่งอันหานขายผักเป็นลันยานเป็นลีกลอ้อติดล้ลอยิ้ผักเนาะผักทึกตลาดลาวอ,อกชีผักบงลูแปดฝันผักห่มลู 8, แปดฝันก็ได้ลหลายอย่างไปโลตลาด อนใดก็เป็นตาซื้ออนใดก็เป็นตาเซบไ,ได้ผักบุง้งผักหุม่มผักปังผักบัวเครื่องที่เหรจะใส่สีส่วนนั่นแหละเนาะอะอกจากอันนี้เ่ากระลาะกปเลาะไปอกไปอันนี้ผักปังผักปังกางงามงดงด้าอยู่ตาเซบ ญาติกันจ่ายเงินอ่าไปนันกันสามสี่คนกันญาติกันจ่ายเงินบุใดก็ค้มีเงินเดแต่กบเป็นอย่างมูเลี้ยงคือเก่า <c oughs> <c oughs> ได้เงินทอนมาแล้วลืมผักบวัวถ้าพากกนซื้อผักบวัวเนะ่ใส่เง็นเจีส่วนมันก็เลยหวานแซบ่บ ขึ้นกับผู้ให่มากฝักแน่งพักอย่างเนาะลราก็ซื้อตามที่เา้ามักฮอมันก็บร่ไดยากซชื้อสวนหรือว่าจุ้มจีเนานะอ่ามืี้เขาก็ไปซอกซื้อซีนหมูคุณก็ะไหลผักกระงามตลาดออกจีไปกันโซอกาสซีนหมู อย่งตกลงกันโบไดณว่าสิซายชีสหมูหรือว่าเป็ดถิ่นไก่โบเป็นปีกไก่หรือว่อันนี้อย่างไรตกลงกันโบไดณพากันสู้กันอยู่ตอนนี้น,นหาหาี่หกกระโปงซาไปซ้อหาฮันชีสหมูไปซ้อมหาชีสหมูปลาเด็กเห็นปลาเด็กก็เลยคิดหาก,กินอยา,ากกินตับหงส์หันปลาแห้ง,งปลาแห้แงน้อย สาวิก็มักมักเป็นปิงไปันข้างไฟนะมาฮอดทานสิ้นหมูแล้วสิ้นกระปงงามประได็จมีหมูลาดหมูผันแต่ว่าเบิ้งละหักกระปเอาเพราะว่าเลือกใส่เป็นปีกไก่ตีนไก่เพราะว่าบุใไซหมูใส่ปีกไก่ตีนไก่จะแซ่บคอนเพราะว่าชิซวนต้องใส่ปีกไก่ตีนไก่จังแซ่ ตัวนี้เป็นทานไขป่ปลาแห้งปลาแห้งน้อยจำกับห่อข้าวกินแซบมีปลาเ่อผักใสปลาผักสสกุ้งเนาะงดอาหารทะเลก็เลยะบลลซามาเลือกตีนไก่มีแต่ตีนบักรเงี้งตีนไก่ปีกไก่มีแต่เนยอนหน้าเซ็บไปตลาด เลือกไปเลือกมาก็ตีนท่อ,อ,อ,กกอเก้าตีนบ่น้อยบ่ใหญ่ก็ใส่ก็พอใส่ได้อืมเอตีนไก่โลงเอาปีกไก่ครึ่งกิโลเนาะ